ไม่ได้เนี่ยตัวเองก็ทำดอกเขียวเนี่ยแหละที่แบบอยากเห็นเนี่ยเออ ลองขึ้นดู ขึ้นใบใช่ไหมคะ อันนี้ใบเหรอ สีเขียวเป็นใบใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นค่ะคุณไก่
อ่า ประมาณใบ
แต่ลองนะ
ก็พูดง่ายๆก็เหมือนการพันพันหัวเข็มอะนะ ไม่ไม่ยากนะเนี่ยไม่ยาก ลูกหลานเนี่ยกรุณาเดี๋ยวให้พี่ไก่ลองดู โทษนะ อันนี้เขาเรียกลายอะไรคะ
อะไรมานะ
เนี่ยตัวเองมา มาใกล้ๆเลยเนี่ย ทำแบบนี้
เออบ้าบ้ายา
เดี๋ยวนะคะ จะจะยากตรงที่มัน จริงๆอะนะ จะต้องปักบนผ้าก่อน
เออตำโอ
ค่อยมาเย็บ
คือแพทเทิร์น
ปิด
เออ ถ้าอย่างเงี้ยมันจะมันมันจะยากมากเลยตัว เนี่ยเห็นไหม
แข็ง
มันมันแข็งค่ะ มันแข็ง เนี่ย มันแข็ง
ยากตอนสอดเข็ม
ใช่ ยาก เนี่ยตัวเองต้องต้องให้ไม่โดนอ่ะ นี่ไง อือหือ
ระวังนิ้วนะ
คือตรงเนี้ยมันจะทะลุ ตัวเองต้องใส่ที่กันเขาเรียกก็กันเนี่ย มันจริงๆลายไม่ยากนะคะ ลายไม่ยากง่ายมาก ไก่ไก่ทำแป๊บเดียวน่าจะเสร็จ เพราะอย่างเงี้ยไก่คุ้นมาก เออไก่ทำได้ แต่ทีนี้แบบว่าที่ยากเนี่ยมันคือ เนี่ย คือไม่ควรมีผ้าแข็งอยู่ข้างใต้ก่อน ก็คืออาจจะต้องทำบนผ้าก่อนนะคะ คือผ้าถ้าเกิดมันนิ่มตัวเองอาจไปรีดกาวก่อน เฉพาะคอเลยนะรีดกาวเนี่ย ตัวเองทำอย่างนี้ไม่ได้นะ เปลืองเวลาเราแล้ว แล้วทำให้แบบ ไม่มีใครอยากทำอะค่ะ อันนี้จริงๆไงนะ เนี่ยทำให้ไม่มีใครอยากทำ เดี๋ยวก่อน เห็นไหม ตัวเองดูดิ อันนี้คือถ้าเราจะทำวิธีให้มันง่ายขึ้นนะคะ มันมันต้องไม่ใช่อย่างนี้อ่ะ เดี๋ยวก่อน โทษนะคะ
ตุกเลยนะเตอ เออแก่แก่ เอ้ยดูเอ้ยเราวิ่งมา
ใช่ป่ะ
ไม่ใช่
<laughs> เอาใหม่อะเอาใหม่ ไม่ต้องเอาออกหรอกตัวเอง เดี๋ยวจะปักให้ใกล้เคียงเลยนะ มันแข็งมากอ่ะ มันแข็งมากที่รัก เราแบบรูมันไม่เท่ากัน นี่ไง เดี๋ยว เอาใกล้เคียงนะ เพราะรูมันเล็กตัวเองเห็นนะ เอาไปใหม่ ต้องขึ้นหัวใช่ไหม ขึ้นหัวก่อนใช่ไหม นี่ ขึ้นหัว อันนี้รูเล็ก อาจจะเป็นเพราะ เขาเรียกว่าอะไรนะ อาจจะเป็นเพราะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ต้องขึ้นอย่างนี้ฮะ แล้วทะลุขึ้น ถูกไหม เพราะว่า ตัวเอง พังนะ แขนพัง เพราะฉะนั้นตัวเองจะต้องหาวิธีใหม่ ใช่ไหม ลง ถูกไหมคะ แล้วก็ไป ไปใหม่ใช่ไหม เดี๋ยวนะ แป๊บนึง ค่ะ พี่ป้อมว่าไงคะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไก่ตื่นสักพักแล้วค่ะ วันนี้ตื่นเช้า ค่ะ ค่ะ วันนี้ตื่นเช้า ค่ะ ว่าไงพี่ จ้ะ วันนี้พี่มีอะไรมั้งป่ะ ไก่ปรึกษา มีอะไรไปไหนมั้งป่ะ จริงๆอ่ะ วันอืมค่ะ ค่ะ อ๋อ จริงเหรอ อืม จริงเหรอ ไม่ได้ไปไหน